ครับวันนี้ก็พาชมนะครับ อ่าบ้านน็อคดาวน์ ของร้านเรานะครับผมอ่า หลังนี้ก็หกคูณเจ็ดเมตรนะครับอันนี้งานก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังนี้ กำลังเหลือขั้นตอนการเก็บงานติดประตูหน้าต่างนะครับอันนี้ เริ่มมีฝ้ามีอะไรแล้วกำลังช่างก็กำลังติดบานประตูหน้าต่างกันอ่า นี่ก็เสาไม้แดงนะครับนี่สิบสองต้นเลย เป็นไม้เก่า อ่า นี่มีประตูหลังนะครับหลังนี้จะเป็นหนึ่งโถงหนึ่งนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับมีประตูหลัง เพื่อต่อเติมนะครับ แล้วผมจะพาชมด้านบนนะครับ จะรกๆหน่อยนะครับนี่ นี่ขึ้นมาก็บันไดสามขั้นนะครับ แล้วก็อีกเจ็ดขั้น นี่กำลังไฟ ฝ้ากันแล้วเป็นฝ้าเป็นฝ้าดาวนะครับตรงกลางเป็นใยแมงมุม มานั่งเป็นตัว L ครับนี่ มันรกๆหน่อยครับช่างกำลังติดบานกัน นี่ก็ฝ้าอีกแล้วเนี่ยมีช่อง service ให้ครับอยู่ตรงมุมนี้ พึบ อืม ในห้องก็กำลัง ทำการใส่ฝ้าแล้วจะเสร็จแล้วอ่า นี่ครับใส่ฝ้าใส่คิ้ว อ่า นี่ครับประตูห้องน้ำนะครับ ถัดมาก็จะเป็นประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัวนะครับมุมนี้อ่านี่ นี่ประตูนะครับเป็นสลับลายเขาเรียกลายสลับลายนะครับนี่ ไม้เก่า โอเคครับลูกค้าท่านใดติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับน็อตเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับผม โอเคครับ